สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ ตอนนี้นะคะถือว่าเป็นกระแสวิภาวีฟีเวอร์ในเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะตอนนี้น้องสองวิภาวีสีทองได้โชว์ฟอร์มปังมากๆหลังจากจบเกมการแข่งขันระหว่างทีม High Pass Expressway ซึ่งมีน้องโมเมธนชาสุขสดอยู่ในทีม กับทีม Hyundai Hillstraight ซึ่งเป็นทีมของน้องสองวิภาวีเองนะคะ การแข่งขันในครั้งนี้เป็นทาง Hyundai Hillstraight ที่สามารถเอาชนะ High Pass Expressway ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตค่ะ ในเซตที่หนึ่งนั้นนะคะ ก็เป็นทาง High Pass ที่สามารถเอาชนะฮุนไดไปก่อน หลังจากนั้นเซตที่สอง เซตที่สาม และเซตที่สี่ ฮุนไดก็เอาชนะรวดเลยค่ะทุกคน และการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ เป็นน้องสองวิภาวีที่ได้ เอ็ม วี พี มาครองค่ะเกมการแข่งขันในวันนี้นะคะ ก็เป็นไปอย่างดุเดือดเลยนะ แม้ว่าทาง High Pass Expressway จะพ่ายให้กับทางฮุนได แต่คะแนนที่เขาแพ้นั้นน่ะไม่ได้ต่างกันเยอะเลยนะคะ ทุกคนคะแนนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความสูสีคู่คี่กันอยู่เช่นกันนะ และน้องสองวิภาวีวันนี้ได้รับเลือกให้ได้รางวัล เอ็ม วี พี มาครองค่ะ แม้ว่าน้องสองวิภาวีจะทำแต้มได้น้อยกว่าโมมาซึ่งเป็นตัวตีชาวต่างชาตินะแต่กลับได้รับเลือกให้ได้คว้า เอ็ม วี พี มาครองค่ะ เพราะว่าทางเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะคัดเลือกนักกีฬาที่มีความโดดเด่นในเกมการแข่งขันค่ะ แล้วพอมาดูเปอร์เซ็นต์รวมของเกมรับเนี่ยก็ถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวสำหรับน้องสองวิภาวีที่ทำไปในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ โค้ชเนี่ยก็ออกมาชื่นชมนะคะ บอกว่าน้องสองนั้นนะมีการรับที่เหนียวแน่นมากๆ และก็มีเปอร์เซ็นต์การขุดบอลได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ หลายๆคนก็ออกปากชมนะคะ บอกว่าน้องสองเนี่ยถือว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญของทีมฮุนไดฮิลสเตรทไปแล้ว เพราะถ้าทีมไม่มีน้องสองวิภาวี ทีมก็อาจจะมีปัญหาด้านเกมรับมากกว่านี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นคำชมกันมากๆเลยนะคะ และนอกจากนั้นค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เนี่ยก็ยังชื่นชมนักกีฬาที่มาจากประเทศไทยนะคะ ว่าการมาของสาวไทยในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับวอลเลย์บอลในเกาหลีใต้เป็นอย่างมาก ผู้คนที่เขาไม่เคยดูกีฬาวอลเลย์บอลมาก่อนเนี่ยก็กลับมาชื่นชมกลับมาดูกันเยอะขึ้นนะคะ คือเรียกได้ว่าเป็นการปลุกกระแสว่าอย่างนั้นเลยนะ และแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้บางคนก็ถึงกับคอมเมนต์ว่าทีมฮุนไดฮิลสเตรททีมนี้แหละที่จะสามารถเอาชนะฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ของคิมยอนคยองได้ขอเวลาอีกสักหน่อยนะคะ ให้ทีมเนี่ยมีความเหนียวแน่นในเรื่องของเกมรุกและเกมรับมากกว่านี้อีกหน่อย สามารถที่จะสู้กับฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ได้อย่างแน่นอนค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นทีมที่เขาปั้นหมายมือเอาไว้แล้วว่าจะเป็นทีมที่เอาชนะคิมยอนคยองได้นั่นเองนะคะ เราก็ต้องมาคอยลุ้นคอยเชียร์คอยติดตามกันนะว่าฟอร์มของน้องสองวิภาวีและฟอร์มของทั้งทีมฮุนไดเนี่ยจะสามารถเอาชนะฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ไปได้หรือไม่นะคะ ต่อกันที่ประเด็น เอ็ม วี พี นะคะ ครั้งนี้น้องสองได้ เอ็ม วี พี เป็นครั้งที่สองแล้ว ตั้งแต่ที่น้องเข้ามาร่วมการแข่งขันโคโววีลีกเกาหลีใต้เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างความสำเร็จให้กับตัวน้องเองนะ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วย รวมไปถึงบรรดาแฟนคลับในเกาหลีใต้ก็ขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นแฟนคลับเกาหลีใต้เนี่ยเขาชื่นชมนะคะ บอกว่าหลังจากจบเกมการแข่งขันแม้ว่าน้องสองวิภาวีจะเหนื่อยขนาดไหน แต่ก็ไม่ลืมที่จะเข้ามา service แฟนๆค่ะ เขาก็ประทับใจในจุดนี้รวมไปถึงความร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสของนักกีฬาไทยทุกคนด้วยนั่นเองค่ะ และเกมการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นทีมฮุนไดฮิลสเตรทที่สามารถย้ำแค้นไฮพาสเอ็กซ์เพรสเวย์แล้วก็เอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะคะ เหมือนกับคราวที่แล้วเลยที่เคยเจอกันนะ คราวที่แล้วเนี่ยทางฮุนไดเนี่ยก็เอาชนะไฮพาสไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตเช่นกัน และครั้งนี้ก็เหมือนเดิมอีกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ หลายๆคนก็มองว่าโค้ชของทางฮุนไดต้องพยายามแก้เกมให้ได้ ถ้ามีการเจอกันในเลกต่อไปนะคะ ในนัดต่อไปนะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างแรงกดดันอย่างมากให้กับทีม High Pass Expressway กันเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็ต้องแสดงความยินดีกับน้องสองวิภาวีสีทองด้วยจริงๆนะ ได้ เอ็ม วี พี มาครองถึงสองครั้ง แล้วก็ได้ฐานแฟนคลับในเกาหลีใต้ ที่ขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้น ได้รับคำชมจากโค้ช ได้รับคำชมจากเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างมาก น้องสองก็ได้แสดงฝีมือให้เห็นกันแล้วนะคะว่า ฟอร์มของเธอนั้นโดดเด่นจริงๆ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของทุกคนจริงๆค่ะ ถ้าต่ายพูดผิดอะไรตรงไหนพลาดอะไรตรงไหนก็ขอก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ